สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยกับการทำคลิปลงช่อง ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปลงช่องให้ เยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ต่อเนื่องกว่าเดิมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบ Trade สำหรับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ระบบ Trade ตัวนี้ก็เพิ่งอัปเดตมาเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ เพื่อนๆหลายคนคงได้ใช้ระบบ Trade กันไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมา ทำเป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับระบบ Trade ให้กับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้จักระบบ Trade ได้ดูกันเนาะ โอเคครับ ต้องเกริ่นก่อนเนาะว่าระบบ Trade คืออะไร ระบบ Trade ก็คือระบบที่เราสามารถแลกเปลี่ยนการ์ดกับเพื่อนเราได้นั่นเองนะครับ ก็ใครที่เปิดแพ็คแล้วไม่ได้ใบที่ต้องการสักที ก็จะสามารถใช้ระบบ Trade ในการแลกเปลี่ยนการ์ดที่เราต้องการกับเพื่อนเราได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าระบบ Trade ทำงานยังไงก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ Social Hub นะครับ ก็จะเป็นไอคอนรูปคน 3 คนอยู่ตรงกลางด้านล่างตรงนี้นั่นเองครับ พอเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็จะเจอไอคอนอีกไอคอนหนึ่งที่เขียนว่า Trade อยู่ด้านขวามือนะครับ กดเข้าไปเลย ก็ในส่วนของการใช้งานระบบ Trade นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขนั้นเราสามารถเข้ามาดูได้ที่เครื่องหมายคำถามตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรง about trade rule ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวเกมก็จะโชว์เงื่อนไขสำหรับการเทรดออกมาให้เราดูเนาะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ 4 ข้อนั่นเองครับ ส่วนของข้อที่1นะครับ ในสำหรับการเทรดนะครับ ก็จะ ทำการแลกเปลี่ยนกันได้เฉพาะการ์ดที่มีความ rare ระดับเท่ากันเท่านั้นนะครับ อย่างในตัวอย่างก็จะเห็นว่าเขาใช้ผู้ชีดาเนะที่เป็นระดับ 1 เพชรแลกกับฮิโตคังเงะที่เป็นระดับ 1 เพชรแลกกันเนาะ ถ้าจะเป็น 1 เพชรแลกกับ 2 เพชรแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ความ rare เท่ากันเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับเรื่องเงื่อนไขข้อที่2นะครับ ในส่วนของระบบ flare ถ้าเรามีการติดระบบ flare เนี่ยให้กับการ์ดนะครับ เราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนกับการ์ดที่มีระบบ flare เหมือนกันได้เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักว่าระบบ flare คืออะไรนะครับ ก็ระบบ flare ก็เป็นระบบ effect card นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้เลยเกี่ยวกับระบบ flare นั่นเองครับ ไปเงื่อนไขข้อที่3นะครับ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับการ์ดที่ไม่สามารถเทรดได้เนาะ สำหรับการ์ดที่ไม่สามารถเทรดได้นะครับ ก็จะเป็นการ์ด ที่มีความ rare ระดับสูงนะครับ ก็จะเป็นระดับ 2 ดาวทอง 3 ดาวทอง แล้วก็ระดับ 1 มงกุฎแบบนี้จะไม่สามารถเทรดได้นะครับ เงื่อนไขหนึ่งก็คือ ในส่วนของแพ็คใหม่ครับจะยังไม่สามารถเทรดได้นะครับแพ็คเดียว9กับเพาเกียร์ก็ต้องรอไปก่อนตอนนี้ยังไม่สามารถเทรดได้เนาะผมคิดว่าในอนาคตอาจจะต้องรอแพ็ค A3 เข้ามาก่อนนะครับแพ็ค A2 ถึงจะสามารถเทรดได้นะครับ ต่อไปก็ในส่วนของ promo card ก็ไม่สามารถเทรดได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนนี้เราสามารถเทรดการ์ดอะไรได้บ้างเนี่ยสามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับที่เขาเขียนว่า to detail trade list นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยในส่วนของ promo เขาก็จะเขียนว่าไม่สามารถเทรดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็แพ็คที่สามารถเทรดได้ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Mystical Island กับ Genetic Apex นะครับการ์ดระดับความแรงที่เทรดได้ก็จะเป็น1เพชร2เพชร3เพชร4เพชรแล้วก็1ดาวทองนั่นเองนะครับส่วนในส่วนของ2ดาวทอง3ดาวทองแล้วก็ระดับมงกุฎจะยังไม่สามารถเทรดได้นะครับไม่รู้ว่าในอนาคตทางเกมจะเปิดให้เทรดหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะยากอยู่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขข้อที่4กัน เงื่อนไขข้อที่4ครับสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายในการเทรดนะครับสำหรับการเทรดนะครับก็จะมีโทเค็นเพิ่มขึ้นมาอีกโทเค็นหนึ่งซึ่งชื่อว่า trade token เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับก็จะใช้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเทรดเนาะ ซึ่งการ์ดแต่ละระดับความแรงก็จะใช้ trade token ที่ไม่เท่ากันนะครับอย่างในรูปก็จะเห็นว่าระดับ1เพชรกับระดับ2เพชรเนี่ยก็จะไม่ใช้ trade token เลยนะครับ ส่วนระดับ3เพชรก็จะใช้อยู่120 trade token 4เพชรก็จะใช้อยู่ที่500 trade token นะครับแล้วก็1ดาวทองก็จะใช้อยู่ที่400 trade token นั่นเองครับ โอเคครับก็จริงๆแล้วระบบเทรดครับก็ จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับทุกคนสามารถทำกันได้เดี๋ยวก็ไปดูที่ trade token กันก่อนเนาะ อันนี้ก็คือหน้าตาของ trade token นะครับก็จะเป็นสีเขียวตรงนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าถึงขีดนี้เราก็จะสามารถแลกการ์ด3เพชรได้เนาะ แล้วก็ถ้าถึงตรงนี้ก็แลกดาวทองได้ถ้าถึงตรงนี้ก็สามารถแลก4เพชรได้นะครับก็ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ 1,460 ทางเกมก็จะบอกว่าคุณสามารถแลกระดับ4เพชรได้แล้วนะ มาเทรดกันเถอะอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับ trade token หาได้จากไหนนะครับ ก็ trade token นะครับก็จะมาจาก1เลยก็คือมาจากพวกกิจกรรมนะครับพวกอีเวนต์แล้วก็จะมี quest ที่สามารถรับ trade token ได้นะครับ ซึ่งก็จะทางเกมก็บอกว่าจะมีอีเวนต์แจก trade token อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือในการย่อยการ์ดนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นการ์ด EX นี้เนาะแล้วเรากดย่อยตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจะมี trade token ขึ้นมานะครับถ้าเป็นการ์ด EX ก็จะย่อยได้125 trade token นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็รู้จัก trade token กันแล้ว จะมีอีกค่าหนึ่งที่เราต้องใช้นะครับสำหรับการเทรดก็คือค่าส่วนของ trade stamina นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ ต้องเรียกว่าเหมือนกับ Wonder Pick นั่นเองนะครับ ซึ่ง ในการเทรด1ครั้งเราก็จะเสีย trade stamina 1อันนะครับ ซึ่ง trade stamina 1อันก็จะ ทำการรี 24 ชั่วโมงก็จะรีกลับมา 1 อันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองเทรดให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็ถ้าจะเริ่มเทรดก็กดตรงคำว่าเทรดได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นเป็นชื่อเพื่อนของเรานะครับ ในการเทรดนะครับก็จะสามารถเทรดได้เฉพาะกับเพื่อนของเราเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครจะทำการเทรดก็ให้ add เพื่อนของเราก่อนนะ ถ้าไม่ได้ add เพื่อนก็จะไม่ขึ้นเพื่อนให้เลือกนะครับ ก็ผมจะกดไปที่คุณมินิมอนเนาะ ก็คือผมยืม ID เข้ามาสำหรับเทรดทำคลิปเทรดนี้โดยเฉพาะเลยต้องขอบคุณคุณมินิมอนด้วยนะครับ กดไปที่เทรดครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเทรดตัวฟูชิ อาบานะแล้วกันเนาะ เอ้ยฟูชิดาเนะแล้วกันนะครับ จะไม่เสีย trade token นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะสรุปค่าใช้จ่ายเนาะ ก็จะไม่เสีย trade token แต่ว่าจะเสีย trade stamina 1อันนะครับ ก็กดโอเคไปเลย ก็บอกมันก็จะเตือนเนาะว่าจะทำการเทรดเราจะเสียการ์ดไปนะ แล้วก็กดโอเคเลยครับ กดโอเคครั้งหนึ่งครับ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องรอเพื่อนของเราเนาะรับการเทรด รอสักครู่นะครับ ทีนี้ก็ มันจะส่งแจ้งเตือนไปหาเพื่อนเราว่าเราทำการเทรดนะ คุณอยากเทรดด้วยไหมเนาะ ถ้าเขาไม่โอเคเขาก็จะกด cancel นะ ถ้าเขาโอเคก็เขาก็จะกดส่งการ์ดมาให้เรา รอสักครู่นะครับ ก็จะลองเทรดกับ เทรดกับตัวไหนดีนะ จริง พอเพื่อนของเรากดแล้วนะครับ เราก็กดตัว refresh ครับ ก็จะขึ้นว่า เพื่อนของเราโอเคที่จะเทรดแล้วเนาะ สุดท้ายเราก็กดคำว่าถ้าเราโอเคกับการ์ดใบนี้เราก็กดเทรดเนาะ แต่ถ้าเราไม่โอเคเราก็กดปฏิเสธได้นะครับ ก็อย่างนี้ผมก็จะลองกดเทรดให้ทุกคนดูกันเลยเนาะ กดเลย ก็จะขึ้นเตือนอีกรอบนึงเนาะ โอเคแล้วก็กดสไลด์การ์ดขึ้นไป นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันการ trade เนาะก็สวยเลย เท่านี้เราก็ trade เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็สำหรับระบบการ trade ก็จากนั้นกด thank เพื่อนของเราไป โอเคครับก็จะเห็นว่าเราจะเสีย trade stamina ไป 1 อันเนาะ โอเคครับสำหรับระบบการ trade ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ก็หลังจากนี้ถ้าทุกคนมีการ์ดที่อยากได้ก็ให้ลองใช้ระบบการ trade ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ ประมาณนี้ละกันเนาะถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็หากว่าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลย ก็วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ